ต่อไปตัวอย่าง เจ็ดจุดสองห้า นะคะ จงกระจายฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง นะคะ เป็นอนุกรมเทเลอร์นะคะ รอบจุด x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ เป็นอนุกรมเทเลอร์รอบจุด x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นอนุกรมเทเลอร์แล้วนะนะคะ วิธีการนะคะไม่เอ่อเหมือนกันเลยค่ะนะคะ วิธีการเหมือนกันเลยนะคะ เราก็เริ่มต้นนะคะ เราก็เริ่มต้นนะคะจากนะคะ f(x) นะคะ หรือไม่เอาจากก็ได้อ่ะ ก็เป็นนะคะ เริ่มต้นที่นะคะ f(x) เท่ากับนะคะ e ยกกำลังนะคะ สอง เอ็กซ์ นะคะ บวก สอง นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหา f prime x ค่ะ f prime x นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเราดิฟนะคะ e กำลัง u เราจะได้เท่ากับ e กำลัง u นะคะ ดิฟ u นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราดิฟ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง นะคะ เราก็จะได้เป็น e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง เราก็ต้องดิฟ ดิฟอะไรคะ ดิฟ สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สอง ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ f prime x เท่ากับ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง ดิฟ สอง เอ็กซ์ บวก สอง นะคะ เสร็จแล้วดิฟ สอง เอ็กซ์ บวก สอง ตัวนี้ได้เท่ากับ สอง นะคะ ครูนำไปเขียนข้างหน้านะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ สอง e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง นะคะ ต่อไปนะคะ อนุพันธ์อันดับที่สองค่ะ f double prime x นะคะ สองนะคะ คงไว้นะคะอ่าเราดิฟ สอง e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะได้ สอง e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง นะคะ เราดิฟ สอง e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง นะคะ เราจะได้เท่ากับ สอง e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง เราก็ดิฟไส้ เราดิฟ สอง เอ็กซ์ บวก สอง ค่ะ ดิฟ สอง เอ็กซ์ บวก สอง ได้อะไรคะ ได้ สอง ถูกไหมตัวนี้ได้ สอง แล้วก็ สอง ตัวนี้ไปคูณกับ สอง ตัวนี้กลายเป็น สี่ ค่ะ นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ สี่ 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 e ยกกำลัง สอง x บวก สอง ค่ะ นะคะ ขอลบพวกนี้ก่อนนะคะ อันนี้ลบออกเลยนะ ต่อไปนะคะ เอาถึงสักอนุพันธ์อันดับที่สี่นะคะ ไปที่อนุพันธ์อันดับที่ สาม อนุพันธ์อันดับที่สามนะคะ เราดิฟ สี่ e ยกกำลัง สอง x บวก สอง เราก็จะได้ สี่ e ยกกำลัง สอง x บวก สอง เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ดิฟไส้อย่าลืม เราต้องดิฟ สอง x บวก สอง ดิฟ สอง x บวก สอง ได้ สอง สองคูณสี่ข้างหน้ากลายเป็น แปด ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราหาอนุพันธ์อันดับที่สี่อีกหนึ่งตัวค่ะ อนุพันธ์อันดับที่สี่นะคะของ f(x) เราดิฟ แปด e ยกกำลัง สอง x เราก็ได้ แปด e ยกกำลัง สอง x บวก เอาใหม่ค่ะ เราดิฟ แปด e ยกกำลัง สอง x บวก สอง นะคะ เราได้ แปด e ยกกำลัง สอง x บวก สอง ดิฟ สอง x บวก สอง ดิฟ สอง x บวก สอง ได้ สอง คูณกับ แปด ข้างหน้ากลายเป็น สิบหก ก็ได้ สิบหก e ยกกำลัง สอง x บวก สอง ค่ะ นะคะ อ่ะ เราได้เอาแค่ถึงอนุพันธ์อันดับที่สี่พอนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไม่มีพจน์ไหนนะคะ ที่เป็นศูนย์นะ จุด จุด จุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียนอนุกรมเทเลอร์นะคะ ของ f(x ก็พออ่ะของ f นะคะ ของ f คือนะคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่จะเขียนอนุกรมเทเลอร์ออกมานะคะ ตอนนี้เรามีแค่ f(x นะคะ แล้วก็อนุพันธ์อันดับต่างๆของของ f นะคะ ทีนี้นะคะ เขาให้เรานะคะ หาอนุกรมเทเลอร์หรือกระจายนะคะ เป็นอนุกรมเทเลอร์นะคะ รอบจุดนะคะ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ทีนี้พอรอบจุด x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ แสดงว่านะคะ เราจะต้องแทนค่า x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ จาก step ตรงนี้นะ จะขีดเส้นยาวนิดนึงนะคะ ครูขีดเส้นยาวมานี่เลยนะคะ อ่ะ ได้อยู่นะคะ อันนี้ขีดมาก่อน ขีดเส้นก่อน ขอขีดเส้นก่อนนะคะ อ่ะ ไปที่นะคะอ่ะอันนี้นะ อันนี้เราจะต้องแทนค่า เราจะต้องแทนค่า x เท่ากับลบหนึ่งนะคะเด็กๆแทน x เท่ากับลบหนึ่งนะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ f ของลบหนึ่งนะคะเท่ากับเท่ากับอะไรเท่ากับ e ยกกำลังนะคะสองคูณลบหนึ่งก็เป็นลบสองบวกสองนะคะก็เป็น e กำลังอะไรคะ e กำลังศูนย์ e กำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งนะคะต่อไปนะคะตัวนี้ค่ะ f prime ของลบหนึ่ง f prime ลบหนึ่งก็จะได้สองคูณ e ยกกำลัง e ยกกำลังอะไรคะลบสองบวกสองอ่ะเขียนอีกสักบรรทัดหนึ่งอ่ะก็เป็นสอง e กำลังศูนย์ สอง e กำลังศูนย์ก็คือสองคูณหนึ่งก็ได้เท่าไหร่คะได้สองนะคะอ่ะสองคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นได้สองถัดไปนะคะตัวนี้ค่ะ f นะคะ double prime นะคะแทน x ด้วยลบหนึ่งและก็จะได้สี่ e กำลังศูนย์ e กำลังศูนย์เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะอนุพันธ์อันดับที่สองที่ x เท่ากับลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับสี่นะคะต่อไปนะคะอนุพันธ์อันดับที่สามที่ x เท่ากับลบหนึ่งก็จะได้เป็นแปด e กำลังลบสองบวกสองก็คือ e กำลังศูนย์ e กำลังศูนย์เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นได้เท่ากับแปดนะคะต่อไปนะคะอนุพันธ์อันดับที่สี่ค่ะอีกหนึ่งตัวอนุพันธ์อันดับที่สี่นะคะเมื่อ x นะคะเท่ากับลบหนึ่งนะคะก็จะได้เท่ากับสิบหก e กำลังลบสองบวกสองลบสองบวกสองก็เป็นศูนย์ e กำลังศูนย์ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่สี่นะคะเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งจะมีค่าเท่ากับสิบหกค่ะนะคะทีนี้นะคะเราก็เขียนนะคะอนุกรมเทเลอร์ค่ะดังนั้นอนุกรมเทเลอร์ของ f นะคะคือนะคะคือ f ลบหนึ่ง a เป็นลบหนึ่งนะคะบวกด้วยนะคะ f prime ของลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งแฟกคูณกับ x ลบลบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งนะคะบวกด้วยนะคะครูเขียนสูตรออกมาให้เราก่อนนะคะ f double prime ที่ลบหนึ่งส่วนด้วยสองแฟก f double prime อนุพันธ์ระดับที่สองนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องคูณด้วย x ลบ a a ในที่นี้นะคะคือหนึ่งเอ้ยคือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ x ลบ a ก็จะเป็น x ลบด้วยลบหนึ่งก็คือ x บวกหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ตรงนี้เป็น x บวกหนึ่งยกกำลังสองค่ะนะคะ ครูเขียนให้อีกหนึ่งตัวนะคะ อนุพันธ์อันดับที่สามเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ตรงนี้สามแฟกแล้วตรงนี้ก็จะเป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามบวกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเขียนเท่ากับตรงนี้นะคะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอานะคะ หรือนำสิ่งที่เราหาได้นะคะ จากข้างบนนะคะ มาแทนค่าลงในสูตรเลยค่ะนะคะ มาแทนค่าลงในสูตรเลยนะคะ f ของลบหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งนะคะ f ของลบหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ บวกด้วย f prime ลบหนึ่งนะคะ f prime ลบหนึ่งคืออะไรเดี๋ยวนะ อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ครูขีดเส้นไปแล้วเนาะ ตรงนี้ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็บวกด้วยนะคะ f prime ของลบหนึ่งได้สองนะคะ เด็กๆนะคะ ตัวนี้ได้สองนะ นะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นสอง ตรงนี้เป็นสี่ ตรงนี้เป็นแปด แล้วก็สิบหกต่อไปนะคะ อ่ะ เราก็จะได้นะคะ สองส่วนด้วยหนึ่งแฟกนะคะ สองส่วนด้วยหนึ่งแฟกนะคะ คูณกับ x บวกหนึ่งบวกด้วยสี่ส่วนสองแฟกนะคะ คูณกับ เดี๋ยวนะมันติดกันเกินไปนะคะ ขอขอขอครูเลื่อนลงมานิดนึงค่ะ อ่ะ น่าจะได้นะคะ เราก็บวกด้วยนะคะ สี่ส่วนด้วยสองแฟกคูณกับ x บวกหนึ่งกำลังสองบวกด้วยแปดส่วนด้วยสามแฟกคูณกับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามบวกกับนะคะสิบหกส่วนด้วยสี่แฟกคูณกับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสี่บวกไปเรื่อยๆค่ะนะคะอ่ะตอบได้เลยค่ะนะคะตอบได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะว่าหนึ่ง fac เนี่ยนะคะ ก็คือหนึ่ง นะคะ แล้วก็สอง fac ก็คือนะคะสองคูณหนึ่งก็คือสอง สาม fac ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ก็คือสาม เอ้ยคือขอโทษก็คืออะไรคะ คือหก นะคะ แสดงว่านะคะ ถ้าเรานะคะจะตัดนะคะ ตัดเทอมให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อย่างสอง fac ตัวนี้คือสอง ตัวนี้สอง ตัวนี้ตัดตัวนี้ก็จะเหลือสองได้ ถูกไหมคะ แล้วก็แปดส่วนสาม fac นะคะสาม fac เป็นสามคูณสองคูณหนึ่ง สองตัวนี้ก็จะตัดแปดตัวนี้เหลือสี่ได้แบบนี้ค่ะนะคะ แต่ว่าครูขอตอบนะคะ ในรูปแบบของนะคะ ติด factorial ไว้แบบนี้นะคะ